ดูเป็นมืออาชีพมากเลย
ก่อนมาเรียนปฐมพยาบาลมาแล้ว
สมกับเป็นนักกีฬาการปกป้องตัวเองสูง
ฉันไม่ได้เป็นห่วงตัวเอง เป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมโง่ๆบางคน
นี่พี่กำลัง พูดถึงฉันใช่ไหม
จะเจ็บนิดหน่อยถ้าทนเจ็บไม่ไหวก็ตะโกนออกมา
พี่เป็นห่วงฉันเหรอ โอ๊ย
ให้ฉัน ช่วยเธอเป่าหน่อยไหม
ไม่ต้องหรอก แค่นี้ฉันพอทนไหว
ฉันแค่พูดเล่น
ตอนนี้ฉันหิวน้ำ นมถั่วเหลือง
ก่อนมาฉันเตรียมไว้กินเอง
อร่อยดีนะ รุ่นพี่ คนอย่างพี่นี่ ดูแปลกๆนะ บางทีก็ลึกลับ บางทีก็ดูแลเอาใจใส่ ตอนที่ฉันไม่สบายใจ ก็จะเจอพี่เสมอ แล้วฉันก็
ก็อะไร
明明是讨厌你，怎么会动了心？我身不由己，慢慢向你靠近，这莫名其妙的空气和呼吸，让人窒息。升温的爱意，怎么就怎么就被你放入了心？就这样不经意，
สบายใจขึ้นมา
没道理，爱上你。
หลู่หวานหวาน ทำไมหน้าแดงแบบนี้
这生活像是一场闹剧，好天气忽然下起暴风雨，
ในนี้ร้อนเกินไป ฉันขอ
总有太多太多不可思议，比如爱上你，爱你。明明是讨厌你，怎么会动了心？
หลู่หวานหวาน วิธีที่สองล่ะ
我身不由己，
วิธีที่สองคือ
慢慢向你靠近，这莫名其妙的空气
ไม่ต้องหักห้าม ปล่อยไปตามใจต้องการ ยอมรับโอกาสที่
和
ไม่ได้มีมาง่ายๆ
呼吸，让人窒息。
想问的爱意，怎么就怎么就被你绑住了心？就这样不经意，没到。